ดูดน้ำออกมาเป็นสายอัตโนมัติ จะเป็นถุงขุ่นๆหรือถุงใสๆ ถุงใส่ข้าวสารถุงฟอยล์แบบนี้ก็ได้ เขาซีลให้เราได้หมดเลยนะครับ นี่คือเครื่องซีลสูญญากาศจากแบรนด์ CAMEL แล้วราคาไม่ข้ามพันทุกคน ราคาดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือของสดใด ๆ ที่เขามีน้ำอยู่ภายใน เห็นไหมครับเขาจะดูดขึ้นมาเป็นเส้นเป็นแผงแบบนี้เลย หลังจากดูดน้ำเสร็จแล้วเราไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเครื่องเขาซีลปากถุงให้เราแล้วออกมาแน่นสนิทแบบนี้เลยทุกคน เขาจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกตรงนี้แบบครบเลยนะ แบบแห้งอันนี้ดูดแบบเปียกก็คือแบบที่มีน้ำหรือจะเป็นแบบซีลถุงธรรมดาอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นถุงขุ่นที่เราใช้งานแบบทั่วไปเนี่ยเราซีลได้เลยนะ หรือจะเป็นถุงใสๆ อย่างหนังสติ๊กที่เอาไว้รัดของแบบนี้ใส่ถุงใสๆซีลให้เราแบบนี้เป็นไง แน่นเลย ไม่มีหลุดไม่มีรั่วเลยครับ สินค้าคุณภาพดีจากแบรนด์ CAMEL รับประกันให้เรา หนึ่ง ปีเต็ม ถ้าใช้แล้วไม่พอใจสินค้ามีปัญหา คืนเปลี่ยนสินค้าได้ใน สิบห้า วัน ผ่านมาตรฐานมอกไทย กินกำลังไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ ประหยัดไฟด้วย ถ้าจะซีลแบบสูญญากาศ ก็จะต้องเป็นถุงเฉพาะที่ซีลสูญญากาศแบบนี้ สามารถหาซื้อทั่วไปในท้องตลาดมีขายหลายไซส์หลายขนาดเลยนะครับ แต่ถ้าซีลแบบปกติทั่วไปไม่ว่าจะเป็นถุงฟอยล์ถุงขุ่นถุงใสเขาซีลถุงได้เกือบทุกประเภทเลยนะครับ ลองเอาไปใช้ดูอันนี้คุ้มแน่นอน ถ้าซีลแบบเปียกเขาจะดูดน้ำมาเก็บไว้ตรงร่องตรงนี้ สามารถถอดแยกประกอบได้เป็น สอง ชิ้น ชิ้นนี้คือระบบไฟฟ้า ส่วนด้านล่างจะเป็นชุดประกบที่ไม่มีระบบไฟฟ้า สามารถเอาออกไปเช็ดเอาไปล้างน้ำแช่น้ำได้เลย มันใช้งานง่ายแค่นี้แหละครับ พิกัดสั่งซื้อตรงนี้เลยครับ